ดอชพูมาเดสวัสดีค่ะ นี่คอมเมนต์ข้างบนนี้นะคะ พี่เขาถามว่าน้องสายรุ้งเป็นคนไทยทำไมพูดไม่ชัดครับ และคนเชียงตุงพูดไทยชัดมาก ขอโทษนะครับ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคนดูดิ แดดก็เพิ่งออกนะคะ เมื่อเช้าฝนตกแบบปล่อยๆ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะทำไมน้องสายรุ้งพูดไทยไม่ชัดใช่ไหม ก็ลุงก็เป็นคนอาข่านะคะ ลุงเป็นคนดอยค่ะ ลุงไม่ได้ใช้ภาษาไทยทันทีที่เกิดนะคะ ลุงมาเริ่มใช้ภาษาไทยตอนที่ลุงอายุ สิบสาม ปีนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าพูดไทยไม่ชัดนั่นเองค่ะ ก็เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนอาข่าคนมูเซอร์ คนลาหู หรือว่าคนกะเหรี่ยงก็ว่าไปนะคะ จะให้พูดภาษาไทยชัดเลยทีเดียวคือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เหมือนกับคนไทยนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็คือจะให้คนไทยเนี่ยมาพูดภาษาอาข่า หรือว่าพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาจีนเลยเนี่ย ก็จะให้ชัดเลยก็คือเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ถ้าพูดตั้งแต่เกิดเลยก็คืออาจจะชัดก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเรามาเริ่มใช้ภาษาตอนที่โตแล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ โอเค แล้วก็ถามว่าทำไมคนเชียงตุงเขาพูดไทยชัดใช่ไหม คนเชียงตุงเนี่ยคนที่พูดไทยชัดเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนไทยใหญ่นะคะจะเป็นคนพม่าพูดภาษาไทยชัดเลยก็คือจะมีส่วนน้อยใช่ไหม แล้วทำไมคนไทยใหญ่เขาพูดไทยชัดอ่าคนไทยใหญ่กับภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวนะคะ ก็คือสำเนียงอ่ะก็คือเหมือนกันนะคะ แล้วก็บางคำเนี่ยคำพูดบางคำเนี่ยมันก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ทั้งคำพูดทั้งสำเนียงนะคะ ก็คือไปด้วยกันได้เลยนะคะ ลุงก็พยายามแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อย่าว่าแต่ภาษาไทยเลยค่ะ ขนาดลุงเป็นคนอาข่าแท้ๆพูดภาษาอาข่านะคะ หลายคนบอกว่าลุงพูดไม่ชัดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ลุงจะเป็นคนอะไรดีนะคะ <laughs> คิดหนักเลยนะคะ ตอนนี้เนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าพูดไม่ชัดนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสนะคะ แค่แบบว่าสื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ ก็เข้าใจกันแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าทำได้แค่นี้เนาะค่ะ พี่เขาอยากรู้ลุงก็เลยมาตอบให้แบบสั้นๆนะคะ นี่ไม่ใช่สั้นๆแล้วยาวแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ